พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันแน่นะคะ สภาพอากาศสิเป็นจังใดมื้อนี้อยู่กับคุณโกวิทสะอาดค่ะ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์คุณภาพรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับมีฝนลดลงนะครับแต่ก็ยังมีฝนได้อยู่นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนละ ของเราตอนนี้นะครับ ยังมีอากาศร้อนได้อยู่นะครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะครับบ่ายเมื่อวานนี้ครับที่จังหวัดเลยครับ 38.5 องศาเซลเซียสนะครับสกลนคร 37.1 นะครับขอนแก่น 36.4 นะครับอุบลราชธานี 35.2 แล้วก็นครราชสีมานะครับ 36.2 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอันเนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับที่ปกคลุมประเทศไทยอยู่มีกำลังอ่อนนะครับประกอบกับมีลมใต้นะครับ ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับซึ่งตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดได้บางพื้นที่ครับทำให้มีโอกาสเกิด ฝนฟ้าคะนอง ได้บางพื้นที่ครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงได้บางพื้นที่ในวันนี้นะครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียม ตอนนี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆบางส่วนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนนะครับส่วนมากก็จะอยู่ทาง ตะวันตกของภาคนะครับบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์นครราชสีมาครับหนองบัวลำพู จังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกมากที่สุดในวันนี้นะประมาณ 20% ของพื้นที่นะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันตอนกลางวันขออภัยนะครับ แล้วก็โอกาสมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะครับแล้วก็มี ลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 37-39 องศาเซลเซียสนะครับ ลมนะเป็นลมตะวันออกนะความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนน้อยลงนะครับแต่ในวันที่ 8 นะครับก็จะมีความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง แผ่มาอีกจะรอบนะครับทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับเป็นพายุฤดูร้อนนะครับซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของมีฝนตกฟ้าผ่าและมีลมกระโชกแรงแล้วก็อาจจะมีฝนตกได้ในบางพื้นที่นะครับก็ยังไงพ่อแม่พี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เตรียมตัวไว้นะครับในวันที่ 8 นะครับก็จะมีฝนได้อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ